สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะครับรายการซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงความเคลื่อนไหวของกิจการพลังงานซึ่งมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าพลังงานนั้น ก็จะต้องหมดไปจากโลกนี้นะครับถ้าเราไม่พัฒนาทางเลือก พัฒนาพลังงานทดแทนขึ้นมานะครับรายการนี้ท่านสามารถติดตามเนื้อหาทั้งหมดได้นะครับทุกคืนวันอาทิตย์ ทุ่มหนึ่งถึงทุ่มครึ่งนะครับทาง TNN 2 True Vision 8 นะครับ คืนนี้เราจะมาคุยเรื่องพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนแล้วก็มีบริษัทพลังงานแห่งหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มีโครงการลงทุนในกิจการพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนค่อนข้างมากเราจะไปคุยกับผู้บริหารสูงสุดของบริษัทนะครับประธานกรรมการบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนคุณพิชัยชุนหวชิระครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับแล้วไปสนทนากับท่านครับ
พร้อมแล้ว มหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย ปี 2556 พบการแข่งขันระดับภูมิภาคทั้งภาคกลาง เหนือ อีสาน และใต้ เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกภาคเหนือ 1-2 มิถุนายนนี้ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมคว้าสิทธิ์การเป็นแชมป์ประจำภูมิภาค เพื่อช่วงชิงสุดยอดแชมป์ระดับประเทศประจำปีนี้ สนใจโทร 02 519 2727 หรือ www.lovemakruktthai.com ศึกครั้งนี้รอคุณอยู่
ครับท่านผู้ชมครับเราได้เดินทางมาที่บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับบริษัทซึ่ง ได้ยึดถือแนวทางของการดำเนินธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกับการที่นำเสนอในเรื่องของพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนให้กับประเทศเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับท่านประธานกรรมการบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับคุณพิชัยชุนหวชิระครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอยากจะเรียนถามนิดนึงครับว่าบริษัทบางจากเนี่ยเรา มีความมุ่งมั่นที่จะ ลงทุนและทำธุรกิจพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นนโยบายและแนวทางที่แน่ชัดดังที่ ดร.สอนได้พูดไว้นะครับว่า
ครับ
พลังงานที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆหมดไปจากโลกนี้
ครับ
นะครับ เพราะนั้นการหาพลังงานทางเลือกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ภาษาที่เขาเรียกว่าสร้างขึ้นได้ใหม่หรือ renewable น่าจะเป็น
ครับ ครับ
สิ่งที่ดีครับ
ครับทีนี้การลงทุนในพลังงานเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องใช้เงินมากไหมฮะแล้วก็ในแง่ของนโยบายของรัฐเนี่ยมันควรจะส่งเสริมอย่างไรฮะ
ผมเข้าใจว่ารัฐได้เห็นความสำคัญเหล่านี้และในแง่นโยบายนี้ชัดเจนนะครับว่าช่วยเหลือ ถ้าผมจะมองดูแล้วรัฐมีนโยบายวันนี้ถ้าเราจะมองพลังงานที่เราใช้ในประเทศวันนี้แยกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งก็คือใช้ในรูปของไฟฟ้านะครับหรือพลังงานไฟฟ้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือใช้ในรูปของพลังงานที่เป็นน้ำมัน
ครับ ครับ
นะครับทีนี้รัฐก็ชัดเจนนะครับในเรื่องของไฟฟ้าถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยเราใช้ไฟฟ้าโรงไฟฟ้าอยู่เนี่ยทางเลือกของพลังงานที่เราใช้อยู่อันแรกเลยซึ่งมาอยู่กับเราก็คือเขื่อนขนาดใหญ่ที่เราเห็นอยู่อันนี้ก็เป็นไปตามด้วยดีนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรในประเทศคือน้ำถัดมาก็คือพวกถ่านหินแล้วก็มีบ้างนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะถ่านหินก็ยังมีประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับโดยเทคโนโลยีมาแล้วการสร้างโรงถ่านหินเนี่ยเทคโนโลยีดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยถึงจุดที่เรียกว่าในหลายประเทศที่เขาเจริญแล้วก็เริ่มหันมาถ่านหินมากประกอบกับถ่านหินเนี่ยมีอายุการใช้เนี่ยในโลกนี้ยังมีเหลือเยอะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนั้นก็ยังต้องเป็นทางเลือกที่พัฒนาต่อไปสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเราจะใช้มากก็คือตัวก๊าซธรรมชาติ
ครับ
และก๊าซธรรมชาติที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่ประมาณสัก 70% ก็มาจากอ่าวไทย
ครับ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มาจากประเทศพม่านะครับและอีกส่วนหนึ่งก็นำเข้ามาเสริมบ้างจากการ
ครับ
import เข้ามา
ครับ
นั้นก๊าซธรรมชาติก็จะเป็นดูเหมือนเป็นตัวหลักนะครับที่มาทดแทนการใช้น้ำมันนะครับพอพูดถึงขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงของเก่าเนี่ยเลือกใช้แบบนี้เราคงจะเห็นนะครับว่ามันเป็นไปตามหลักเศรษฐศาสตร์นะครับคือเขื่อนนี้ก็จะถูกสุดแต่ว่ามีจำกัดนะครับ
ครับ
อันถัดมาเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงเลยคือนิวเคลียร์ซึ่งยังเป็น
ครับ
question ของคำถามของโลกใบนี้ว่าควรจะไปต่อหรือไม่นะครับถัดมาก็คือถ่านหินซึ่งผมได้เรียนแล้วว่าเทคโนโลยีดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ถัดมาก็คือก๊าซธรรมชาติ แล้วถัดมาก็คือโรงไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันเตา
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะแพงมากๆก็คือโรงไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันดีเซลนะครับมันจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมืองไทยจึงใช้ก๊าซธรรมชาติค่อนข้างมากเพราะว่าราคาจะถูกกว่าน้ำมันเตาเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกสำหรับตัว
ครับ พลังงานทดแทน
บางพลังงานทดแทนแล้วเนี่ยนะครับซึ่งเขาเรียกว่าทางพลังงานชีวมวลชื่อมันบอกอยู่แล้วครับ mass นะครับก็คือพวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพืชเนี่ยนะครับ
ครับ
เราสามารถมาผลิตไฟฟ้าได้ในรูปแบบไหนผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอันแรกเราลองดูเศษเปลือกไม้นะครับเช่นใครปลูกต้นยูคาลิปตัสเนี่ยเราสามารถไปทำกระดาษ
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันเปลือกไม้ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ซึ่งมีจำนวนมาก
ครับ
ก็นำไปทำเป็นฟืนถ้าอย่างนั้นเราสามารถมาทำเป็นให้ความร้อนและทำเป็นโรงไฟฟ้าได้นะฮะนี่ก็เป็นคนเริ่มนิยมนะครับแล้วก็มีจำนวนค่อนข้างมากเลยอันที่สองก็เป็นพืชขนาดเล็ก
ครับ
ในโรงงานในบ้านเราถ้าเราจะเห็นนะครับก็คือตัวที่เห็นก็คือตัวที่เรียกว่าโรงมันนะฮะ
ครับ
คนที่ทำโรงมันหรือที่เราเรียกว่ามันสำปะหลังเนี่ย อุตสาหกรรมมันสำปะหลังก็เอามันสำปะหลังไปทำแป้งมันแล้วไปทำอาหาร
ครับ
หรือเอามันสำปะหลังเนี่ยนะครับไปทำเป็นเอทานอล
ครับ
และเอทานอลนี่ก็มาเติมน้ำมันเบนซิน แล้วก็เติมในรถยนต์ที่เราเห็นโฆษณากันอยู่นะฮะ มี E10 คือผสม
อืม
10% E20 คือผสม
ครับ
20% และ E85
ฮะ
คือผสม 85% ทีนี้บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศ
อันนี้ก็เป็นก๊าซโซฮอล์
ก๊าซโซฮอล์ใช่ครับนี่บ้านเราก็มีมันสำปะหลังค่อนข้างมากนะครับแต่ก่อนที่จะไปทำเอทานอลเนี่ยมันจะมาพูดถึงเปลือกมันก่อน
อืม อืม ครับ
เวลาทำก็จะมีเปลือกมันค่อนข้างเยอะเมื่อก่อนแล้วก็คงจะทิ้งเป็นปุ๋ยไปบ้างอะไรบ้าง
อืม
หลังๆก็มาทำมาหมักแล้วให้เกิดแก๊สในถังต่างๆเหล่านี้ก็จะให้ก๊าซจำนวนมาก
อืม
แล้วเอาก๊าซเหล่านั้นออกมาก็เหมือนก๊าซธรรมชาติชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็มาผลิตไฟฟ้านะครับ
อืม
ด้วยแก๊ส turbine ก็ทำไฟฟ้าได้ขนาดเล็กๆนะครับ
ครับ
แก๊สส่วนต่างๆเหล่านี้ก็มีจุดดี2อันก็คือส่วนหนึ่งแบ่งไว้ใช้ในโรงงาน อีกส่วนหนึ่งก็ขายให้กับโรงไฟฟ้า เพราะฉะนั้น
ครับ
วันนี้เราเริ่มมีแก๊ส2ประเภทนี้และโรงไฟฟ้า2ประเภทนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งรัฐบาลก็ตั้งเป้าไว้ฮะ ถามว่าตั้งเป้าอย่างไร พลังงานทางเลือกไฟฟ้ารัฐบาลตั้งอย่างนี้ครับว่าใน10 ปีข้างหน้าเนี่ยอยากเห็นพลังงานทางเลือกที่เป็นชีวมวลเหล่านี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบประมาณ 25%
ก็คือเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานประเภทนี้ขึ้นมา
ถูกต้องครับ
จะได้ทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านพลังงานใช่ไหม
ถูกต้องครับก็ใช้สิ่งที่มีอยู่ในประเทศให้มากและสิ่งเหล่านี้ที่เขาเรียกว่า renewable ก็คือมันสร้างใหม่ได้
ครับ
มันปลูกใหม่ได้ต้นไม้ปลูกใหม่ได้ทั้งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มสัดส่วน
อืม ครับ
นะครับ
ซึ่งตอนนี้ในแง่ปั๊มของบางจากเนี่ยเราก็ขายเฉพาะพลังงาน ทดแทนใช่ไหมเราไม่ อย่างน้ำมันเบนซินเนี่ยเราก็ขายก๊าซโซฮอล์น้ำมันเบนซินทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่ขายละ
ใช่ครับเราขายเนี่ยพยายามเปลี่ยนจากที่ขายเบนซินอย่างเดียวเนี่ยครับกลายเป็นมีส่วนผสมเกือบทั้งหมดละ
ครับ
10% แล้ววันนี้เราก็ได้เพิ่มหัวจ่ายที่เป็น
ครับ
20 แล้วสิ่งหนึ่งที่เราเพิ่มแล้วเราพยายามจะไปนะคือ 85% เดี๋ยวนี้มันสามารถไปถึง 85%
ครับ
นะครับก็แปลว่าเราจะเติมตั้งแต่10ก็ได้20ก็ได้ถึง 85% ก็มีความยืดหยุ่นทางการใช้ครับ
ครับอันนี้ก็คือรวมทั้งดีเซลด้วยเป็นไบโอดีเซลถูกไหมฮะ
สำหรับไบโอดีเซลนี่ก็จะมาจากพืชคนละชนิดนะครับตัวที่เรารู้จักมากที่สุดแล้วก็เราคุ้นเคยก็คือพืชปาล์มฮะจากสวนปาล์มซึ่งเมล็ดมันนอกเหนือจากไปทำน้ำมันปาล์ม
ครับ ครับ ครับ
เพื่อเป็นอาหารบริโภคแล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถจะมาทำเป็นผสมกับน้ำมันดีเซลได้
ครับ ครับ
ที่เราเรียกว่า B5 วันนี้ผสมอยู่ที่ 5% นะ
ครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เราประหยัดพลังงานแล้วก็จริงๆก็เป็นการช่วยเกษตรกรด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
ท่านผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่าเรื่องพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกเนี่ยมีความสำคัญนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะมีพลังงานหมุนเวียนที่เราสามารถใช้ไปได้เรื่อยๆได้ซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้เทคโนโลยีใช้การลงทุนนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก็จะกลับมาสนทนากันต่อกับคุณพิชัยนะครับพักกันสักครู่ครับ
พร้อมแล้ว มหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย ปี 2556 พบการแข่งขันระดับภูมิภาคทั้งภาคกลาง เหนือ อีสาน และใต้ เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกภาคเหนือ 1-2 มิถุนายนนี้ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมคว้าสิทธิ์การเป็นแชมป์ประจำภูมิภาค เพื่อช่วงชิงสุดยอดแชมป์ระดับประเทศประจำปีนี้ สนใจโทร 02 519 2727 หรือ www.lovemakruktthai.com ศึกครั้งนี้